สวัสดีครับ พี่น้องหลายๆ คนนะครับ สวัสดียามตอนเที่ยง หลังจากที่เมื่อเช้านี้ ผมไปตัดหญ้ามาให้งัวนะครับ ผมลงคลิปสั้น คลิปนี้ผมจะมาลงคลิปยาวนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ว่าผมตัดหญ้ามาแล้ว หญ้าก็อ่อนแน่แก่แน่นะครับ มาให้งัวกินว่ามันกินบ่ นี่ครับ อย่างที่เห็นนี่ครับ นี่ครับ ตัดให้มันกินเบิดมื้อ อีกตัวหนึ่งกะพุ้นนะครับ นอนอยู่พุ้นครับ อยู่ฮ่มพุ้นตัวหนึ่ง มักนอนหม่องเย็นๆ เด้อพี่น้องตัวนี้ นี่ครับ มักเย็น งัวอ้วนครับ ตัวนี้งัวอ้วน ตัวนี้งัวผอมครับ กำลังขุนพี่น้องเอ้ย ซื้อมาใหม่ นี่ครับ กินบ่ทันหลาย บ่ทันมีพุง นี่ครับ ผมเกี่ยวหญ้ามานะครับ มันกินบ่เบิด หญ้าแก่บางส่วน ถ้ามันกินบ่เบิด ผมจะมาตากแดดไว้เด้อพี่น้อง นี่ครับ วิธีเฮาตัดหญ้ามา เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิกินเบิด นี่ครับ นี่ผมตัดมามื้อเช้านี่ครับ ที่ผมลงคลิป นี่ครับ อันนี้เป็นงัวลาดธรรมดานี่ครับ ส่วนตัวนี้เป็นงัวชาโลเล่นะครับ ที่ผมเคยลงคลิปนะครับ นะครับ มื้อนี้พักกับงานซะก่อนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ครับ บ่ลงเกี่ยวกับงานมื้อนี้ครับ เอาอันธรรมชาติ พื้นบ้านอีสานบ้านเฮานี่ครับ ชาวภาคอีสาน มันกินบ่เบิด ผมก็จะเอาไว้มันกินตอนเย็นนะครับ นี่จั่งซี้ครับ เกี่ยวมา มันบ่กินเห็นบ่ครับ นี่ คันบ่กินก็ตากแดดไว้พี่น้อง ตากแดดไว้มันเหี่ยวๆ จักหน่อยครับ คืออันเนื้อแดดเดียวนี่ครับ หอมครับ หญ้า ผมพาไปเบิ่งหญ้าครับ หญ้าที่ผมตากไว้นะครับ ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งหญ้านะครับ หญ้าที่ผมตากแดดไว้ ผมเกี่ยวมาเมื่อวานนี่ครับ มันกินบ่หมด งัวนะครับ มันกินอิ่มแล้วมันก็จะเลือกกิน เศษมัน มันก็บ่อยากกินเด้อครับ เศษหญ้าแก่ๆ นี่ครับ ผมตากแดดไว้ เห็นบ่ครับ นี่ผมตากแดดไว้นะครับ ผมจะคนให้มันแห้งๆ นะครับ พอดีช่วงเที่ยงๆ มีแดดครับ นี่ครับ ให้มันแห้งยุบๆ เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะกวาดนะครับ เก็บเอาไว้ให้งัวกินตอนแลงนะครับ ตอนมันเข้าคอกมันก็จะกินคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ตากแดดให้มันยุบๆ บ่ให้มีกลิ่นปากมันนะครับ กลิ่นปากงัวนะครับ